อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเรื่องวัฒนธรรมเพื่อความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำความรู้จักก่อนนะคะว่าวัฒนธรรมเนี่ยคืออะไร วัฒนธรรมนะคะ หมายถึงสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยสร้างขึ้นและสืบทอดกันต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันนะคะ จากภูมิประเทศถิ่นที่อยู่นะคะ ซึ่งยกตัวอย่างนะคะก็คือภาษา โดยภาษาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ เช่น ภาษาของประเทศจีน ภาษาของประเทศไทยนะคะ หรือแม้แต่ในประเทศเดียวกันนะคะ ก็จะมีภาษาที่แตกต่างกันค่ะ เช่น ภาษาถิ่นทางภาคเหนือ และภาษาถิ่นทางภาคใต้ค่ะ ทีนี้เราก็จะรู้จักกับคำว่าวัฒนธรรมกันแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นต่อไปเรามาดูสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำงานวัฒนธรรมได้เลยค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราก็ควรที่จะออกไปตามหาหรือเข้าไปศึกษาดูวัฒนธรรมให้เยอะไว้ก่อนนะคะ เพราะยิ่งเราเนี่ยรู้จักวัฒนธรรมเยอะ เราก็ยิ่งเจอวัฒนธรรมที่ทำให้เราเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจได้มากยิ่งขึ้น จากนั้นนะคะ ให้ลองยกวัฒนธรรมมาสักอย่างสองอย่าง และเริ่มลงมือทำตามความคิดสร้างสรรค์ได้เลยค่ะ ส่วนตัวของเรานะคะ วัฒนธรรมที่เราชื่นชอบและสนใจเป็นพิเศษคือลายไทยค่ะ โดยที่ลายไทยที่เราชอบนะคะก็คือลายประจำยามค่ะ เป็นลายไทยพื้นฐานนะคะที่มีความหลากหลายค่ะ แม่ลายประจำยามค่ะ เป็นแม่ลายสำคัญแม่ลายหนึ่งนะคะ ของการเขียนภาพไทย โดยรูปทรงทั่วไปนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ตรงกลางเนี่ยเป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วก็มีกลีบคล้ายกับดอกไม้ค่ะ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราสนใจลายไทยนะคะ ก็เพราะว่าเอกลักษณ์ของลายไทยนั่นแหละค่ะ เอกลักษณ์ของลายไทยนะคะ มีมากมายค่ะ ซึ่งจะจำแนกแบบย่อๆได้ประมาณ 4 อย่างนะคะ ก็คือ 1 คือเส้นลายไทยเนี่ยจะมีความอ่อนโยนค่ะ 2 คือมีความแบ่งระยะที่เหมาะสม มีจังหวะที่ดี 3 คือการใช้ลวดลายอ่อนช้อย มีการใช้ลูกเล่นพลิกแพลงต่อเนื่องได้ไม่สิ้นสุด และ 4 คือลวดลายเป็นหมวดหมู่เดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเลือกวัฒนธรรมที่ชอบมาแล้วยังนึกไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรดีนะคะ ให้ลองนำสิ่งใกล้ตัวหรือสิ่งที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะคะ มาลองใส่ดูค่ะ ยกตัวอย่างสิ่งใกล้ตัวนะคะ ก็อาจจะเป็นเสื้อ กระเป๋า กางเกง ผ้าเช็ดหน้า อะไรประมาณนั้นค่ะ ส่วนสิ่งของที่เป็นที่นิยมนะคะ ก็อาจจะเป็นแฟชั่นในช่วงนี้ หรือว่าจะเป็นบางสิ่งบางอย่างในซีรีส์ที่เราดูนะคะ และเราคิดว่าเนี่ยน่าจะเอามาใส่เป็นผลงานของเราได้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างผลงานกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้คือผลงานที่เราคิดมาเองนะคะ โดยที่เรานำลายประจำยามที่เราชื่นชอบเนี่ยมาผสมรวมกับศิลปะนะคะ เป็นการเหมือนใส่กราฟิกวงกลมอะไรพวกนี้ค่ะ เข้าไปให้มันดูมีสีสันมากขึ้นนะคะ และนอกจากวงกลมนะคะ เราก็ยังใส่รูปใบไม้ค่ะ ซึ่งเป็นเหมือนงานวาดนะคะ ที่เป็นใบไม้น่ารักน่ารักใส่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำลายนะคะที่เราวาดแล้วก็นำงานศิลปะใส่ลงไปนะคะ เอามาทำเป็นหน้ากากอนามัยค่ะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เราทำงานนี้นะคะได้เกิดเหตุการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสนะคะแล้วคือทำให้เราเนี่ยไม่สามารถออกไปสร้างสรรค์งานได้นะคะทำให้เรารู้สึกว่าการทำหน้ากากผ้าในช่วงนี้อาจจะเป็นไอเทมฮิตๆนะคะที่หลายๆคนควรมีค่ะ
สุดท้ายนี้ใครได้งานออกแบบแบบไหนมาอย่าลืมมาบอกกันนะคะ ขอบคุณค่ะ